อสุขีมันเสมอมันคือเก่าพี่น้องสบายดีพี่น้องมา เขามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official ขออีกจักคลิปถอดมือนี่มีโอกาส เออสองมือสามมือจะลงทีนึงแต่ว่ามื้อนี้ก็เรียกว่า แดดออกแล้ว สถานที่ก็จื้นจื้อคือเก่าหั่นละ อืมขั้ว กระทะแตกกำลังเสร็จแล้วโอ้ ม่องคือถือกินห่วยๆน้อนี่ สงสัยไปใส่ม่องมา ม่องปิวตัวนี้แม่นบ่ คือบ่มีลูก
ไม่ลูกก็ใส่ลูกตัว
โอ้บ่ใส่ลูก อืมเพิ่นม่องปิว ใส่ร้อย นี่เพิ่นว่าใส่ใส่ม่องร้อย โอ้ถือกินห่วยแสดงว่าหัวก็มาเลยนี่ เบิ่งก่อนนะได้บ่ปะ โอ้โธ
เอาเนี่ยหอยหอยไฟ
ถ้าป่าหมอเทศหรือว่าปากกาพี่น้อง ปากกาฉันมีแกงฉันต้องไม่สม โอ้หลายเติบตัวนี้ แสดงว่าเพิ่นหมัน ปลากุ้งปลากา เอ้ย
กงมันมีแต่ปากกาน่ะ
ห่วย ว่าเอากวนแท้ผู้ใดเดิน กองคนกูจู
กากอง ยากากองตัว
ยากากอง
โอ้ยไฟไหม
หึ เอา
ไฟถือฝน
เป็นนายยังมานี่
ฮะ โอ้ยสัมมาปีมาพันน่ะโลด
ผู้ใดล่ะ
แห่นี่ละ
ว้าแหตัวนี่ว่ามันดัง
แห่ยังแห่ร่ม
แหอากาศ ดังไฟยัง
ห้วยบ่กินได้เขา
โอ้ดังไฟกินเขา
แม่นตัว
ดังไฟแล้วก็กินเขาพี่น้อง
เฮ็ดแนวกินต้ม
โอ้ดังไฟก็ว่าสันเนี่ยเนาะ
ต้มปลาป่นโอ้หนึ่งอย่าง
โอ้สิต้มปลาป่น
เขาก็เอาแนวอ้อยไฟมาให้ดีแต่ว่า
อืมธรรมดาคันเขา
แม่นี่เอาทุกหมดแล้ว
โอ้
ไปใส่ละหั่น
ปากกา ปลาแดกพื้นบ้าน พูดนะ เอา
ตกไม่จืดมันไปใส่มันตกไปใส่
ปนปากกาตกลงหูมันล่ะ
โอ้ยจะมาอะไรหรอกกู
มีพอแล้วดังไฟเอาคือบ่ใส่พูดมันจังบ่ลม
มัน มันมันบ่ มันน้อย
อืมมันน้อยมันก็เลยมันน้อยแล้วก็
มันแออัด
อืม เวลา
เอา
เวลาเฮาว่างพื้นว่างทานมันจัง
เออ
แขนจังบ่ดำ
แม่น
อืม เนาะ ดังไฟ สิป่นป่าว่าซั่น คือได้ยินข่าวว่าไปใส่อันอิหยังก็อีหลงบ่
อีหลงเทิงไส้
เออเอาไปใส่ไว้ใส่
เทิงคอนโด
เอาไปใส่ไว้ใส่
ใต้สะพานนั่นล่ะ
ใต้สะพานมองใดเนาะ
มันเขาเจ้าตึกป่านไหม
โอ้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  เอาอันครึ่งนึงอยู่หันก็คือจังเห็นอยู่สันไปเมื่อวานนี่
อันนั้นของพ่อใหญ่โต้งตัวนี้
โอ้ของเจ้าเอาไปใส่บัดนี้
เขาเอาไปใส่แตกแล้วยังวะ
เอามันกินได้อยู่บ่อีหลง
โอ้ย ซุ่มนั่นแหละซุ่ม
คำว่าสแต็กกับกินอันเดียวกันนะพี่น้อง
มันราชาศัพท์ตัว
เออ เขาเขาเอาไปสแต็ก
สเต็ก
แสดงว่าเขาเอาไปกิน
อืม แม่น
เขาเอาไปกิน
เอาย่านี่เอาแนวอ้อยไฟไปใส่เนาะ
เขายำจังไดว่ามันอันใหญ่เติบอยู่เด้ ฮะ
ยัดเขาพุกมันหล่นเนี่ย
โอ้ ว่าใช่ง่ายเขารัก
เขารักเขารัก
โอ
บ้าน้ไอ้หมอนึงก็ไปใส่รุ่นเฮาอีก
อ่า
เพิ่นกาประเจิดประเจ้อเพิ่นก็เอา มันบ่ถือเพิ่นก็ตากไว้ป้าหญ้าหั่นล่ะเลาะอันนั้นเลาะวานแหหั่นล่ะ
เออ
ว้าย
เขารักอีก
เห็นแต่เห็นแต่ซองพะวอเลยเว้ยเนาะ
นั่น นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า
โอ้ยพ่อใหญ่เขารักอัน อันนี้ผมแม่เพิ่นน่ะ
เออนี่ล่ะเขาว่าอัน
โอ้ยโตที่หลังเฮาสนุก
ประมาทมันบ่นี่
สิเป็นป่าตัวเอาโอ้ย
อืม อันนั้นมันเปียไว้ตัวพอคือบ่ใส่อย่างรถ
เอาคือดังยากแต่ไฟมือนี่
เป็นหยังคือบ่ใส่อย่างรถมันจังสิบ่
บ่เฮาหาอันเหลืองๆอันแนวเคยอันนั้นแหม
ว่าแม่นอยู่อันใต้หม้อกระทะน่ะบ่
โอ้ย เพีย
ใส่
เพีย
โอ้ ช่วงนี้มันอ่อนตัวเป็นเป็นโฟม เออนั่นเขาเอิ้นขี้เทียนนั่นบ่นี่
หมดคู่มันมาเนี่ย
โอ้ย มันคือท่องหยบทิ้งท่องท่องหยิบท่องหยอดแท้
เออกินก็ได้ตัว
เออ สิมีอาการจังได๋คันกินเหรอ
มีแห้งแล้ว ทีนี้มีแห้ง
เออ
อ่า มึงฆ่าฟ้าบ่บานนี่
เออ ตกลงมาคือเก่า
เออ
โอ้โห นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าครัวกระทะแตก
พวกกระแสแตก
เฮ็ดดูพี่น้องเฮ็ดแนวอยู่เนาะกินดู
มันเป็นคอยแตก
เออเฮ็ดดูแล้วแล้วก็เลยเฮ็ดหลุดมือนำ นี่เขาเอิ้นว่าครัวกระทะแตก อีพ่อแหลมเป็นผู้เป็นพ่อครัวได้บ่นี่
มาต้มให้มันอันนี้ได้บาน
บ่ เอาคือบ่เอาหม้อต้ม
ไปแน่จ้ะ
จ้ะจ้ะ
มัน มัน มันหมอหมอใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเตา
อืม อืม
เนี่ย
น้ำไหลบ่นั่น
บ่ พอดีละเตรียม
แค่มันสุกติ
อืมใส่ห้าแดก
เออ
ห้าแดกคือใส่
ฮะ
ห้าแดก
ห้าแดก
ห้าแดกว่ายังไม่ใส่คน
รีบรีบ
อันเด้ เอา
เอิ้นต้องเสือไปนุ่ง เฮ้ยตุ๋ยนุ่ง
นั่นเห็นบ่
เอ้า พอก็เฮ็ดอีหยังมาแต่แล้วเนาะปวดดังมาแต่แล้วเด่น
นั่น เอาไปหยังดอกมืออื่นจังใส่กันไหม
เออนั่น
เออคั่วตากแดดตากแดดเดียวมื้อนี้บ่มีแดดก็เฮ็ดเป็นคั่วครึ่มเดียว เคยเห็นบ่คั่วคืมเดียว
ฮะ
คั่วคืมเดียวมันสิมีเอ่อพี่น้องมันมาตอมแล้วก็ตอมานำแล้วก็สิมีกินแนงๆเด้คั่ว คั่วอันเห็ดปลาอันคืมเดียวนะ
คึมเดียว
เออมันบ่มีแดดเด้ เลยเอิ้นว่าปลาคืมเดียว
นี่แล้วจะไปคั่วอยู่
อืมเอาสิไปคั่วให้หยังพอ
สอเกตมัน
โอ้ยยามเอามาต้มมาป่นก็
มันที่เขาพ้นน่ะมันบ่
บ่บ่เฮาก็ขูดออกได้คือกันเบิดนั่นล่ะ ดังไฟแล้วพี่น้อง ดังไฟเรียบร้อยเอาปลาแดกใส่บ่นี่ เอาปลาแดกใส่เลยวะ
ปลาแดกใส่สามขีด
ปลาแดกใส่สามขีดพี่น้อง เบิ่งด้วย พูดนะปลาแดกตอนปลาแดกโตสำเร็จนี่ เฮ้ยมันธรรมดาเด่น
ชื่อตัวหูจักอันนั้น ยายนั่นบ่ยายยายพันบ่ยายหยัง
ยายพัน ยายพันบ่
บ่ยาย ยายที่หนีจากสาวน้อยไปนี่ ยายมันต้องใส่แหม
ยายพันละ
ยาย ยายพัน
ยายพันบ่พัน
เออยายพันยายพัน
อืม อืม เอิ้นแต่เล่ายายพัน
หมูยายชา
เออเพิ่นไป พุ่นตัวเป็นเซลล์หาขายปุ๋ยตัวเดี๋ยวนี้ ไปหาผมอยู่หน้าเอาอยู่บ้านพุ่น
เขาได้ประเดิดมาเขาว่า
เออ เอาถึก
ยายยังก็ซื้อเล่นหมอลำเรา
ว่าจอยบ่ จอยนุ่มหยังก็ นุ่มน้อยบ่
นุ่มจอยนุ่มจอย
เออนุ่มจอย
นุ่มจอยอัน ต้มปลากระเดิดป่นเนี่ย
อืม
ว่า ปลาเขาก็ขังอยู่
เออ
พ่นกระดังไฟแล้วควนกุ้มบาดนี่
เออ
หมอหมอใบนี่ล่ะ
เออมอมอดำดำ
เออหมอใบนี่ละตั้งบานนี่
เออเออเออเอาเอา
เอาน้ำใส่เอายางมาพัน
อืม อืม
ปลากระเดิดแลนอยู่ไหมแลนอยู่ในหมอนไหม
น้ำมาท่านฮ้อนน่ะ
เอออุ้ยอุ้ย
ว่าเป็นขังว่าเป็นขังเปล่า
เออ อุ้ยกู กูบอกอันคนผิดแล้วแล้วนี่ว่า
เออเออ
ตายตาย เอาจอยเจ้าคือเองสิ เอาจักแล้วละอายเพื่อนนะ
เออ โอ้ยกะแนวคนบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นซั่นตัว
เนาะสิบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยติ
บ่บ่คือคันเฮาสิบ่เฮ็ดนำก็สิว่านั่นน่ะย้านเฮาว่าใส่บ่ได้นะ
เออ
เออต้องเฮ็ดเห็นแต่เขาเจ้าว่าเอาปลาใส่หม้อนะต้มป่นนะ ห้วยตะกี้ผมก็เฮ็ดบ่เป็นเด้พ่อ
โอ้ยห้ามบ่บอกจักเที่ยเลยบัดนี้
เฮ็ดกับข้าวนี่ผมเฮ็ดบ่เป็นเด้ตะกี้ผมโอ้ยเฮ็ดจังได๋เขาเจ้าคือเฮ็ดกินเป็นว่าซั่น พ่อบ่ซ้ำนี่หรือเอามาอีก
แกมาใหม่ๆเนาะบ่ทันนี่
หึเอาอีกบ่ ปลา
โอ้ยมันบ่มันน้อยๆเด้ปนนี่
เออแม่นคันมัน
มันหลายแล้วนี่
เออน้ำอุจุบัดนี้ โอ้ย หิวละกินเดี๋ยวนี้ซะ
ไม่ป่นแล้วก็กินแล้วเนาะเฮาอาบน้ำก่อน
อืม แล้วต้มนั่นไม่อาบ เออ บัดนี้เจ้าก็ได้มาเฮ็ดใหม่คือเก่าบ่ปลาขี้เดือดซุ่มนั่น
โอ้ยเฮาก็มาเอามาขามาหยังซะก่อนน่ะเนาะ
โอ้
พ้นอยู่บ่ไปเสงนี่
โอ้ยป่นตัวมันตายได้หั่นน่ะ
มันสิว่าภาพหมู่บ่แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ปลาตายมันบ่แซ่บเด้
เอ้าผมขามัน
บ่แม่นปลาตัวนี้เฮาจื้อได้
มันตายคาดังติ
<laughs> มีปลาเข็งตัวเดียวนี่ล่ะ มันสินาย
บ่ได้ขาเลยข่อยบ่ได้ขาข่อยบ่ซื้อ
นั่นแล้ว ปากกานี่โอ้ย
นี่เขาเอิ้นว่าเพชฌฆาตบ่นี่ ตื่นมาฆ่าช้างเห็นบ่ บ่ายมาฆ่าเสือ อิหยังวะนี่ค่ำมาล่ะ
ค่าของ <laughs> ว้าย
เออ
ตัวไม่มาแทกเลยครับ
อืม เบิ่งดูเอาไปไว้ซั่น บัดยามมันยังคั่วอันตากแดดโอตากครึ้มเดียว
ใช่แล้ว
มื้อนี้พ่อครัวเฮา กุกเขาเอิ้นว่ากุกหยังกันนี่
กุกไก่
กุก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 บ่ เอาตัวนั้นล่ะเสียข่อยโลดมันบ่ถึงกับโดนดอก
คือบ่แล้ว เอาแล้วก็ไปพ้นอยู่
มันก็แค่ หัวก็มาติดวังมื้อเช้านี้ นั่นน่ะ เนื้อมันยังแก่นๆอยู่
ทุบถึกรอบสีมันงามจืดเนื้อยกขึ้นหลังได้ก็
เออ
เขาใส่รอบ ใส่ย่างกันไหม
เออ
ใส่ย่างกันสามสี่หลังไหมมันมองไม่มองใส่หลาย
เออ เออใส่น้ำเพิ่นหรือว่าของเจ้าของเบิด
ใส่อยู่ ก้นท่อคือปากท่อนี่ล่ะ
อืม
เขาใส่หลายเทียเราเขามาออกเทียนี่มันคือบ่ออกบ่เฮาน้ำโพ
อืม ถ้าเจ้าเขาบ่โจมรอบไปนำ
ห่วย บ่
เขามีหลายแล้ว
แต่ว่าเสียหลายหลังอยู่
แต่ว่าอีหลงนี่เขาเอาเพราะว่าเขาบ่ใครมี เขาบ่กล้าซื้อเห็นบ่
รอบ โอ้แพงเลยแพงพันกว่าบาท
ว้าย แต่เบ็ดผมก็ทั้ง
มันมันอีหลงมันคอนโด
เออคนดู
เขาเอิ้นคอนโด
จักแล้วหาคนก็เอิ้นอีหลงดิ
อีหลงน่ะแน่ตั้ง
โอ้
แน่ตั้งอยู่นี่ นั่นนั่นนั่นอีหลงอีหลงไงฮะ
อืมคล้ายๆรอบมันบ่
เอออัน นั่นนะอยู่บน
เห็นอยู่เห็นอยู่
นั่นน่ะ นั่นละอีหลง อันทุ่มนอนเนี่ยนั่นมันคอนโด นอนในน้ำ
อันยาวๆ
นอน
คือรถไฟน่ะ อืม น้ำเดือดแล้วพี่น้อง เราจะเอาปลามาไว้มาใส่ คักคักคักมือนี่ คืออยากอีหยังก็เฮ็ดเอานั่นล่ะ
ที่มีตัวดินบ่ฮึ
เอาดินกับบ่เป็นหยังพอ
ดินนี่นะมันบ่ถือเฮาสิ
เอาบ่ถือดอก ลงเลย แต่เท่านั้นไหม
ปาดโทปาดทางพ่อบ่ละหาเด็ก
โอ้ ยังถือว่าพ่อ
มันต้องน้ำบัก คนๆเนี่ยมันค่อยนัว
อืม แล้วก็คนเองหรอกถึงเนี่ยปลา
โอ้ย
เราจะไปไว้ดอกตัวนี้ กำลังต้มปลาไปไปอาบน้ำรด
ใส่จักขีด
สองขีด
เติมโอ้บ่บ่อย่างนั้น
เอ้ยสองขีดเป็นตัวได้หรอพอ
ใส่น้ำปลาใส่น้ำ
เออสองขีดใส่เป็นตัวบ่แม่นว่าสิใส่แตะน้ำเลย
ปลาหมูนี่เฮ็ดจังได๋
เอาแพ แพเฮ็ดอันอันนั้นแหม แพเฮ็ดคืมเดียวแหม เอามันบ่แดดแหม
โอ้แดดเดียว
เออ บุ้ยเฮาว่าคืมนี่ก็พ่อเนาะมึงบ่นำเฮาอยู่ เอามันบ่แดดมันก็คืมเดียวจ้ะ แล้วบัดนี้มันสิมีตอ มีแมงวัน มาไอใส่บัดเนี่ย มันก็สิมี พี่น้อง แล้วก็มีกิน เออมีกินพร้อมแล้วบัดนี้ก็เวลาเอาไปปิ้งเป็นหนึ่งมันสิหินตัว เออกินมักหมุมไปจักสองมือบัดนี้ เอี่ยมออกมาบัดนี้ โอ้ย ซ้ำกันละครับเขาเจ้าว่า อันนั้นละเลี้ยวหนีอันนี้ละเลี้ยวหานะ
จืนชุบนี้บ่ตายนะนะจืนเนาะ
ซุ่มบ่ตายโอ้ยผมว่าขั้วบนรถมันบ่เหลือดอก
ตายค่อยค่อยขั้วใหม่เฮาสิมาเบิ่ง
บ่บ่อย่าเฮ็ดดูปานนั้นขั้วเบิดเสียผมนี่
บ่นี่มันนี่อยู่
เอารอดก็รอด
หาเฮาจะแกงซะเนาะมันสม
เอาเอารอดก็รอดบ่รอดก็ แกงให้มันสม
มันซื่นอยู่
แกงให้มันสมตอนใด มื้อแรงหือ
มื้อแรงมื้อใดพุ่นแล้ว คาบคาบไม้มัน
เออครับไม่ผมเพราะว่ามันมีมันเหลืออยู่หั่นสามตัวนะ
มาจากหนึ่งป่าน้ำผม
หั่นแล้วมันมีสามตัวอยู่หั่น
ฮะ
มันมีสามตัวอยู่หั่น
อันใด
กดหมู่บ้านนี่ต้มบ่เบิด ต้มแต่ตัวน้อยตัวใหญ่สามสี่ตัวแล้วผมเก็บไปอยู่
ปรากฏใส่หยังไปใส่
ผมก็ใส่น้ำแข็งไว้หั่นแหล้ว
โอ้ย หนึ่งบ่ได้ดอก
บ่เปียบ่
บ่เปียมันบ่ได้เข้าเกลือ
โอ้
บ่ได้มัก
เออ
ปลาซอยเฮาออกมานำ อึ่งเปาะน่ะมาคั่วไว้นั่นน่ะสองตัวตัวแค่ออกซ้ำเถอะ
โอ้ ที่หนึ่ง
อืม
โอ้โอ้นี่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 
หนึ่งแล้วก็ตำปนน้ำ
เนี่ยเนี่ย มีค่าพร้อม ไปถอนออกมาโอ้ยมันสีเด้มีค่านำ อย่าตากแห้งคาคาคาเพิ่น
โอ้ยมันโครงการระยะไกลพุ่น
เอ้ยเนี่ยคา
เรียกปลาสิกินบ่
ตะไคร้ ตะไคร้ก็อยู่นี่ บ่กินเด้อมันลึงกินมันลึงแนวนี้แล้ว มันบ่กินเสียผมโลด เพราะว่ามันบ่มีไฟเดมาให้มันกินแมง
อีนี่มันก็เหงาแต่ โอ้ยมันตายตัวดิ
เสียเสียโลดเสียนางโลดค่ะ
บ่ได้ซุ่มนี่ซื้อนี่เว้ย
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวมาเบิ่งเรื่อยๆดอก
อืม มัก มักอันขั้วดูกะ เฮ็ดไป เออไฟไฟติดอยู่ไฟติดอยู่ ไปไปหาอาบน้ำ แล้วบัดนี้ค่อย ก็สิ เอาไปเอาเข่ามาไว้
เออ
เออเพราะว่าเข่าอยู่ ในกองหันมันตะมือขึ้นนี่จกไว้แล้วบัดนี้มันอันนั้นอย่างหนึ่งคือเบิ่งคักแท้เลย ให้เขาเบิ่งป้ายโฆษณาแท้
เสียเสียแบบใส
อืม
โอ้บักไข่ได้หนึ่งอะไรไข่เต็มเลยนี่
เอาบ่แม่นป่าสิคือเป็นบักไข่
ไข่เต็มท้องไหม
โอ้ คันเป็น ไอ้ไข่เดี๋ยวผมก็สิได้ บวงสรวง
ไอ้ไข่
<laughs> ผมก็สิได้บูชา
ถือนอนอยู่
โอ้ย แล้วแต่เพิ่นบอกผู้ถือผู้ถือก็ถือมันวาสนาผมมันบ่อยู่ทางนั้น
เมื่อกี้เขาก็เบิ่งมากัน
วาสนาผมนี่มันต้องคันเหือบ่ออกมันบ่ได้เงินตัว ผมเซาซื้อมานี่เป็น ห่วยว่ามันสิสามสิเข้าสี่เดือนแล้วบ่พ่อแต่แต่ว่าแต่ว่ามีวังหนึงหั่นล่ะ
ที่
ลองซื้อสิบเก้าเบิ่งผมได้สิบเก้าแต่ว่าเป็นหยังคือบ่คิดว่าหนึ่งเป็นเจ็ด มันเคยเฮ็ดผมตลอด
หนึ่ง
คันว่าแปดนี่เป็นสาม
เออ
เออคันว่าหนึ่งนี่เป็นเจ็ดแต่นะผมผมก็ได้หนึ่งเก้ามาแต่ว่าผมก็ว่าเออลองเสี่ยงเบิ่งจักสองใบกันน่าสั่นซื้อน้ำพ่อใหญ่อันสุขุมแหม
อืม
ผมก็เลย เอาไว้บัดยามเฮาไปตรวจบัดนี้เบ๊ปากใส่เฮาทั้งสองใบไหม คุณไม่ถูกรางวัลพะนะ
เออ
ข้อยก็เลยโอ้เศร้าเศร้าเศร้านี่ล่ะนี่ล่ะเสียสองร้อยได้งวดบางนึงผมยังเสียดายเงินอยู่
ติดไว้ด้วยติ
เสียดายเสียดายเงินนั่น ซื้ออย่างอื่นยังสิดีนะก็สิซื้อเลขนะ คิดอยู่เด้
โอ้ยโอ้ย
ผมว่าอย่าให้กูถือได้อคันกูซื้อกูซื้อจังได๋บ่ถือซั่นดอก
เฮาก็บ่เฮาก็บ่ซื้อตัวตัวใดมีแต่อันหลายเฮา
อืม
ซื้อฮีแม่น
นั่นแล้ว
ตัวมันสิออกเฮา มันบ่
จังซี่แหมผมมาคิดนั่นแหมผมมาคิดได้ไหมพ่อ อัน ไปซื้อเลขบ่ซื้อตัวมันออกไหมไปว่าจะได้ฮู้จักบ่ซื้อตัวนี้ล่ะหามันออกหามันได้พะนะ
เออ
บ่ว่าเจ้าของได้เด้
หาได้
หาพุ่นแม่พุ่นได้ซื้อตัวนี้ล่ะหามันได้พะนะ
เออ
ซื้อรถหามันได้พะนะมันบ่ว่าซื้อรถเจ้าก็สิได้บ่ว่าเด้โอ้นี่บ่เขาว่าหาเนาะหามันได้นี่ไหม
หามันได้
ไปใส่ในหามันได้ซั่นเอามองไปใส่ในหามันได้ว่าซั่นแต่เฮาผัดบ่ได้บัดนี้
อืม
แม่นหาพุ่นได้บัดนี้ฟังคักๆเด้ออีหลีเด้พี่น้องแม่นความยายจื่นวายเด้
แม่น
ซื้อเลขรถซื้อตัวนี้ล่ะหามันได้พะนะบ่คิดว่าเจ้าของสิได้เด้เอาพี่น้องก็เห็นมาแล้วเห็นหลายแล้วก็คิดคิดเอาละเรื่องซื้อหวยบ่ได้แนะนำให้เล่นการพนันดอกผู้ใดมักไผมักมันอยากซื้อก็ซื้อไปบ่ได้ห้ามเนาะเงินในกระเป๋าไผกระเป๋ามัน
เศร้าก็เศร้า
อ่าอยากเศร้าก็เศร้าอยากซื้อก็ซื้อยากน้ำหยังว่าซั่นหาลังเทียเพิ่นว่า <laughs> เออเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปต่อไปสิเป็นคลิปนั้นพี่น้องถ้าคอยติดตามชมเด้อเออมื้อนี้มีจืนมีโอกาสอยู่กับอีพ่อแหลมอืมคั่วปลาสิพากันต้มป่นกินคอรอแค่แลเอาเนาะไอ้แงะอย่าจืนลงไปพี่น้องก็อย่าตีอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อไร้สาระบางเทื่อก็มีสาระบางเทื่อเออก็คิดให้พี่น้องรำคาญก็ขอโทษขออภัยเออหาทางเทียเนาะคอมเมนต์ต่างคนต่างคิดต่างมุมมองเนาะพอเนาะ
แมว
บ่ได้ว่ากันเฮ็ดไปตามหน้าที่เจ้าของเอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับตะไคร้กดซับกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกลิ้งให้แม่ยายจืนแม่ยายแหลมนำเออมันยากพอซุมื้อนี่สิเฮ็ดอีหยังก็สร้างย่านแต่มันต่ำลิขสิทธิ์ก็เลยบ่ใครลง
แง่หนุ่ยนี่จักอัน นั่นละ
เออคือแม่ยายจืนนี่อ่าว่าสิไปถ่ายอันคลิปเนาะอ่าบ้ามื้อนี้คือถ่ายคลิปอันนี้ให้พี่น้องมึงกันหน้าว่าซั่นกำลังถ่ายย่างไปดีๆจังได๋ยังอยู่ทุ่งนาเนาะเพิ่นเปิดเพลงบึ้มๆขึ้นแหม
อืม
เขาเอิ้นว่ามันอิสระอยู่ทุ่งนาเนาะมันเปิดแห้งพร้อมเด้บัดนี้โอ้ยว่าเป็นบุญเป็นงาน
เขา
เขาเบิดก็เลยบ่อันบ่ได้เอาลงให้พี่น้องเบิ่งมันติดลิขสิทธิ์นี่แหละจังเป็นหยังเวลาศิลปินมาเป็นหยังเอ่อเพิ่นเขามาตุ้มมาโฮมกันมาอันมาซ้อมมาหยังเป็นหยังคือบ่ถ่ายให้เบิ่งแน่แม่ยายจื้นบ่แม่นตัวพี่น้องเบิ่งทางช่องใหญ่เพิ่นดีกว่าเออแม่ยายจื้นบ่อยากเอาลงเอาลงไปแล้วบัดสิว่าเออติดลิขสิทธิ์ได้ลบได้หยังอีกเออให้พี่น้องถ้าคอยติดตามชมช่องนี้แหละพี่น้องบ่มีอีหยังดอกก็สิพยายามที่สุดให้ถูกต้องตามที่เพิ่นบอกเพิ่นว่าอย่าไปถ่ายอันนั้นอย่าไปเฮ็ดอันนี้อันใดพิจารณาเอาเพิ่นว่า เอาบ่ไปหลายมันยาวมันยืดปืดผู้ไม่ความบ่แห่งหลายน้อยพอเนาะ
แม่น
จ้ะจังพบพ้อกันคลิปต่อไปขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามาชมเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอสำคัญอย่าข้ามโฆษณาให้เป็นกำลังใจให้เป็นอ่าแห้งใจ กับ ตลกตัวน้อยๆ เออแล้วก็อีพอเรากำลัง อันขั้วปลาเฮ็ดพอ มื้อนี้
ตัวคือตัวน้อย
คิดออกแล้วฮะมันตัวว่าไงเด้คิดออกแล้วบ่ต้องกินปูนปลาดอก
กินยังไง
นั่นดิ หมกหม่ำ
เนี่ย <laughs>
<laughs> อยากจะเล่นล่องใจจะเบิ่งมันสิเย็นจังน้ำคือหรือสิฮ้อนจังไฟอ้าวขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ